จ้างร้อยเล่นล้านทุ่มสุดตัว นอนไถดินโคลนทำความสะอาดบ้านหลังน้ำลด จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำกกเข้าท่วมอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา โดยวันนี้นะคะ ระดับน้ำได้ลดลงทำให้ชาวบ้านเริ่มสูบน้ำออกจากพื้นที่บ้าน และเริ่มทำความสะอาดบ้านเรือน ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 15 กันยายนนะคะ มีสมาชิก TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นความทุ่มเทของ 3 หนุ่มขณะช่วยไถโคลนที่มาจากน้ำท่วมใหญ่ โดยคนหนึ่งนอนขวานเพื่อโกยโคลนส่วนอีก 2 คนช่วยกันจับแล้วลากเพื่อนไปกับพื้น พร้อมระบุข้อความว่ารถไถ DIY ขอบคุณน้องๆ มาก ๆ ที่ทุ่มเทขนาดนี้ทำงานอย่างมีความสุข แล้วความเหนื่อยจะลดลงเองสู้ๆค่ะทุกคน อย่างไรก็ตามค่ะคลิปดังกล่าวนะคะ มียอดผู้เข้าชมกว่า 10 ล้านครั้ง มีชาวเน็ตคอมเมนต์กันจำนวนมาก เช่น ไม่เครียดดีค่ะ แต่ระวังเศษไม้เศษกระจกบาดได้นะคะ เป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ค่ะ ระวังเศษตะปูหรือกระจกนะคะ เสียวแทนเลย เปลี่ยนความทุกข์เป็นความสนุกคือหัวใจคนไทยที่ไม่ยอมท้อและไม่ยอมแพ้